สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูหน่อยอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ เรื่องที่ครูหน่อยจะมาสอนวันนี้นะคะครูหน่อยจะมาสอนเรื่องหนูดูแลของใช้ค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆครูหน่อยจะอธิบายว่าของใช้เนี่ยคืออะไรนะคะทีนี้ของใช้เนี่ยนะคะหมายถึงสิ่งของต่างๆค่ะที่พวกเราเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูหน่อยมีตัวอย่างบางอย่างมาให้ดูก่อนนะ ภาพนี้เลยก็เป็นเสื้อ ชุดชั้นในค่ะ กระเป๋า หมวก ทีวี รองเท้า แล้วก็อันนี้จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้ครูหน่อยบอกเด็กๆว่าของใช้เนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆใช่ไหมคะ ประเภทแรกเลยค่ะเด็กๆก็คือของใช้ส่วนตัวนั่นเองค่ะ ของใช้ส่วนตัวคืออะไร ของใช้ส่วนตัวก็คือสิ่งของเครื่องใช้ค่ะ ที่เราเนี่ยไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ แต่มันไม่ควรค่ะเด็กๆยกตัวอย่างเช่นนะคะ เครื่องแต่งกายค่ะ เสื้อผ้า กระเป๋านักเรียน แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่เป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ ทีนี้เด็กๆเรามาช่วยกันดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย หมวกค่ะ กระเป๋า อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเหมือนกันนะคะ แต่เป็นกระเป๋าแบบสะพายหลังนะคะ รองเท้าค่ะ รองเท้าก็ควรจะเป็นของใช้ส่วนตัว เพราะว่าถ้าเราไปสวมใส่ร่วมกับผู้อื่นเนี่ยค่ะ บางที เราก็ไม่รู้ว่า เอาง่ายๆเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ เท้าของผู้อื่นถ้าเป็นรองเท้านักเรียนใช่ไหมคะเด็กๆ อาจจะมีกลิ่นที่ไม่ค่อยพึงประสงค์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ร่วมกับใครค่ะ ผ้าพันคอค่ะ แปรงสีฟันค่ะ นี่ก็เช่นเดียวกัน ครูหน่อยไม่เคยใช้ร่วมกับใครเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะ และ หน้ากากอนามัยค่ะ ตอนนี้ครูหน่อยเชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องมีหน้ากากอนามัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ใช่ไหมคะ ตอนนี้ รุนแรงมากเลย เราก็เลยยังไม่ได้มาเรียนกันสักทีเนาะ ต่อไปค่ะ ทีนี้ค่ะ ประเภทที่2นะคะ ประเภทที่2ก็คือของใช้ส่วนรวมค่ะเด็กๆ ของใช้ส่วนรวมคืออะไร ของใช้ส่วนรวมก็คือของใช้ที่สามารถใช้ร่วมกับบุคคลอื่นได้ค่ะ อย่างเช่นโต๊ะ เก้าอี้ จาน ชาม เป็นต้นนะคะ ไปดูภาพกัน ภาพนี้ก็คือทีวีนะคะ เราสามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ ก็คือสามารถดูทีวีร่วมกับผู้อื่นได้ ไม่ใช่ว่าเราจะดูทีวีอยู่คนเดียวเลยนะคะ ต่อไปค่ะ โต๊ะทานข้าวค่ะ เหมือนกัน สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ โซฟาค่ะ เช่นเดียวกัน ใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ เราอาจจะไม่ได้นั่งคนเดียว ถ้าที่มันเหลืออยู่อาจจะนั่งกับเพื่อน หรือว่านั่งกับผู้ปกครองที่บ้านก็ได้นะคะ อันนี้คือจานค่ะ เราสามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้เช่นเดียวกัน แต่ก่อนจะเอาไปใช้กันนะคะ เราก็จะต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เด็กๆ ไม่ใช่สมมุติให้น้องใช้และน้องยังไม่ได้เอาไปล้างทำความสะอาดเลย เราก็เอามาใส่อาหารแล้วเอามารับประทานเนี่ยก็ไม่ควร เราก็ควรจะเอาไปล้างทำความสะอาดได้นะคะ ต่อไปค่ะช้อนกับส้อมก็เช่นเดียวกัน ใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนเช่นเดียวกันนะคะ แต่ ตอนนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ มันเป็นช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ใช่ไหมคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่เราเคยใช้ร่วมกับผู้อื่นเนี่ย เราก็อาจจะมีบางอย่างที่เรางดเว้นการใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะลดการสัมผัส นะคะ แล้วก็ลดการติดเชื้อนะคะ อย่างเช่นตอนนี้จานกับชามเนี่ยเราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นเลยค่ะ เพราะว่ามันสัมผัสกับทางน้ำลายโดยตรงเนาะ เพราะฉะนั้นควรจะมีเป็นของตัวเองนะคะ หรือไม่ก็ควรจะใช้เป็นภาชนะที่บ้านของเรา จานชามที่บ้านของเรานะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้มาถึงหลักการดูแลของใช้ค่ะเด็กๆ เริ่มที่ข้อแรกค่ะ ก็คือแยกประเภทของใช้ค่ะ 2ค่ะ ทำความสะอาดตามวิธีที่เหมาะสมนะคะ 3ค่ะ จัดเก็บของใช้แต่ละประเภทเพื่อสะดวกในการนำไปใช้งานค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆ อย่างแรกเลยที่เมื่อกี้คุณหน่อยบอกว่าหลักในการดูแลของใช้ใช่ไหมคะ เราจะแยกประเภทของใช้ สมมุติว่าเอาของใช้ใกล้ตัวเราเลยก็คือเป็นอุปกรณ์การเรียนละกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเครื่องเขียนค่ะ ก็เป็นดินสอยางลบไม้บรรทัด หรือบางคนก็อาจจะมีปากกาด้วยใช่ไหมคะ ลิควิด ต่อไปค่ะ ดินสอสีก็คือสีนะคะ สีไม้ สีชอล์กนะคะ ต่อไปค่ะ สมุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาการงานอาชีพ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทยนะคะ และหนังสือค่ะ เมื่อเราแยกประเภทของใช้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ สิ่งของพวกนี้เราไม่ได้ต้องเอาไปล้างทำความสะอาดใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างสมุดกับหนังสือเด็กๆไม่สามารถเอาไปล้างได้อยู่แล้วอาจจะแค่เช็ดทำความสะอาดเช็ดด้วยผ้าหรือว่า ทิชชู่ที่มันไม่เปียกนะคะไม่งั้นสมุดกับหนังสือเราจะได้รับความเสียหายได้นะคะเด็กๆ ทีนี้ค่ะเมื่อเราแยกประเภทแล้วแล้วก็ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะเราก็จะมาจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนกันค่ะ ทีนี้การจัดเก็บอุปกรณ์ค่ะเราจะสามารถจัดเก็บได้2แบบแบบแรกนะคะก็คือจะจัดเก็บที่โต๊ะเขียนหนังสือค่ะเด็กๆดูตามภาพเลยนะคะอย่างแรกเลยค่ะเขาจะเรียงหนังสือหรือว่าสมุดเนี่ยค่ะจากเล่มเล็กไปเล่มใหญ่เนี่ยค่ะเล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่ต่อไปนะคะเขาก็จะเก็บเครื่องเขียนนะคะไว้ในภาชนะหรืออาจจะเนี่ยอันนี้คือภาชนะใช่ไหมคะอาจจะไว้ในเป็นกระป๋องแต่ถ้าเรา มีกระเป๋าดินสอค่ะหรือว่ากล่องดินสอเราก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ภาพนี้จะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือที่เราเก็บของไว้บนโต๊ะใช่ไหมคะแตกต่างกับที่โรงเรียนของเรานะคะเด็กๆถ้าที่โรงเรียนของเราเราจะไม่เก็บของวางเอาไว้บนโต๊ะนะคะเพราะว่ามันจะดูไม่สวยงามแล้วมันก็จะดูรกหรือบางทีมันอาจจะทำให้ของของเราหายด้วยถ้าเป็นโต๊ะที่โรงเรียนเด็กๆจำได้ใช่ไหมคะเราจะเก็บของกันใต้โต๊ะใช่ป่ะจะมีลิ้นชักอยู่ตรงนี้นะคะวิธีการเก็บก็คล้ายกันเลยค่ะ เราก็จะเรียงหนังสือหรือว่าสมุดจากเล่มเล็กไปเล่มใหญ่เช่นเดียวกันเพื่อที่จะได้หยิบใช้ง่ายนะคะอาจจะแบ่งเป็น2ฝั่งค่ะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะแล้วก็เครื่องเขียนของเราเราก็อาจจะใส่กล่องดินสอใส่กระเป๋าดินสอแล้วก็วางไว้เช่นเดียวกันแต่ถ้าใครไม่มีก็ให้เอาไว้ด้านบนสุดของหนังสือค่ะเพื่อที่เวลาเด็กๆจะหยิบใช้เนี่ยจะได้หยิบใช้ได้ง่ายหาเจอได้ง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะ คราวนี้ก็ยังเป็นการจัดอุปกรณ์การเรียนค่ะแต่ว่าเราจะจัดไว้ในกระเป๋านักเรียนค่ะเพื่อที่จะ เอาไปโรงเรียนเนาะในตอนที่โรงเรียนเราสามารถเปิดเทอมแล้วก็มาเจอกันได้อย่างแรกเลยค่ะเด็กๆเราจะจัดหนังสือหรือว่าสมุดตามตารางเรียนค่ะอันนี้สำคัญมากเลยที่เราจะต้องจัดสมุดหนังสือตามตารางเรียนเนื่องจากว่าถ้าเด็กๆไม่เคยจัดตารางเรียนไม่เคยจัดตารางสอนเลยเนี่ยนะคะมันจะทำให้กระเป๋าของเด็กๆเนี่ยค่ะหนักมากนะคะ แล้วก็จะหาอะไรไม่ค่อยเจอใครเด็กมีอะไรก็เก็บใส่หมดเลยไม่เอานะคะต่อไปนี้ถ้าเราได้มาเรียนกันที่โรงเรียนเนี่ยเราจะต้องจัดตารางสอนนะคะว่าแต่ละวันมีวิชาอะไรบ้างเนาะจะได้ทำให้กระเป๋าของเราเนี่ยไม่หนักจนเกินไปนะคะ ต่อไปค่ะ เรียงหนังสือหรือว่าสมุดจากเล่มเล็กไปเล่มใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ ใส่เครื่องเขียนในกระเป๋าดินสอหรือกล่องดินสอให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเราไม่ใส่ในกระเป๋าดินสอไม่ใส่ในกล่องดินสอหรือว่าไม่ใส่ในช่องที่เราสามารถหยิบได้ง่ายๆเราใส่ไปช่องรวมกับช่องสมุดหนังสือเวลาเราหยิบหามันจะหยิบหาได้ยากใช่ไหมคะเด็กๆเพราะว่าเครื่องเขียนเนี่ยมันชิ้นเล็กกว่าสมุดแล้วก็หนังสือนะคะ ต่อไปค่ะใส่กล่องสี ใส่ดินสอสีในกล่องสีค่ะก็คือถ้ามีกล่องหนูก็ใส่กล่องแต่ถ้าไม่มีกล่องก็หากระเป๋าดินสอมาใส่เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ค่ะเด็กๆประโยชน์จากการดูแลของใช้นะคะข้อที่1เลยก็คือฝึกทักษะการทำงานค่ะ ข้อที่2ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ ข้อที่3ใช้อุปกรณ์ในการดูแลของใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะและข้อสุดท้ายข้อที่4ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ จบแล้วค่ะเด็กๆนะคะส่วนวันนี้ครูหน่อยมีการบ้านให้นะคะ1อย่างการบ้านของครูหน่อยไม่ยากเลยค่ะ ข้อแรกค่ะเด็กๆให้เด็กๆเนี่ยนะคะเลือกของใช้ส่วนตัวมา 1-2 ชิ้นนะคะต้องเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะไม่เอาของใช้ส่วนรวมนะ เลือกชิ้นที่เด็กๆชอบละกันนะคะต่อไปค่ะ ถ่ายภาพเด็กถ่ายภาพของตัวเองเนี่ยค่ะคู่กับสิ่งของที่เด็กๆเลือกมานะคะถ่ายให้สวยๆนะและ3ค่ะให้เด็กๆเนี่ยพิมพ์ชื่อชั้นแล้วก็เลขที่แล้วก็ส่งเข้าอัลบั้มในไลน์กลุ่มนะคะทีนี้ครูหน่อยขอมีตัวอย่างให้ดูสักนิดนึงละกันนะคะ อันนี้จะเป็นภาพที่เด็กๆส่งครูหน่อยมาเมื่อตอนที่เราทำไข่เค็มแบบแห้งกันใช่ไหมคะบางคนค่ะจะส่งให้ครูหน่อยแบบนี้ก็ได้ค่ะดีเลยเพราะว่าเราสามารถใส่รูปภาพได้หลายรูปเลยนะคะในหนึ่งภาพที่ส่งครูหน่อยมานะและอย่าลืมเขียนชื่อด้วยมีอีกตัวอย่างหนึ่ง นี่ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันสามารถถ่ายหลายรูปก็ได้ค่ะแล้วก็เอามาจัดเรียงนะคะให้อยู่ในภาพเดียวนะคะแต่ถ้าใครที่ทำไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรค่ะถ่ายภาพเดียวก็ได้นะคะแต่ว่าที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมพิมพ์ชื่อชั้นแล้วก็เลขที่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆครูหน่อยก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ยังมีงานของครูหน่อยค้างอยู่นะคะเด็กๆทยอยส่งให้ครูหน่อยนะคะเพราะว่างานแต่ละชิ้นเนี่ยครูหน่อยมีคะแนนให้นะคะแล้วเราพบกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ